สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลง2เวลานะครับ ช่วงที่1เวลา 8 นาฬิกา ช่วงที่2เวลา 12:15 น.
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
เมื่อมองไปที่สีหน้าวิตกกังวลของเขาท่าทางจริงจังของเหมยกงจือก็ผ่อนคลายลงและสายเลือดบนดาบเทพอสุราก็ค่อยๆลดลง ถังซานหันไปหาจักรพรรดิทั้งสองในอากาศแล้วพูดอย่างช่วยไม่ได้ว่าข้ายอมแพ้แล้วมุมปากของจักรพรรดิเทียนหยางเทียนชิงกระตุกขึ้น ไม่ต้องสงสัยเลยว่าถังซานอาจกล่าวได้ว่าเป็นผู้ที่ได้รับความนิยมน้อยที่สุดในการแข่งขันครั้งนี้แต่เขาก็มาถึงจุดสิ้นสุด เขาเป็นตัวแทนของเผ่าพันธุ์ภูตวิญญาณและอย่างน้อยจนถึงตอนนี้เผ่าพันธุ์ต้นไม้สีเงินสีทองยังไม่กลายเป็นเผ่าพันธุ์ที่เป็นกลางในใจของเขาจักรพรรดิเทียนหยางเทียนชิงหวังอย่างแน่นอนว่าเขาจะสามารถคว้าชัยชนะในรอบสุดท้ายได้นี่คือความรุ่งโรจน์ของเผ่าพันธุ์ภูตวิญญาณ แต่เด็กคนนี้เพิ่งยอมแพ้หลังจากถูกฟันด้วยดาบแต่ยังคงป้องกันการโจมตีของฝ่ายตรงข้ามได้ แม้ว่าโล่ของเขาจะได้รับความเสียหายแต่การป้องกันก็น่าทึ่งเพียงพอได้เห็นได้ชัดว่าเหมยกงเจอใช้กลวิธีนี้ในการแยกดาบเทพอสุราออกมาและไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะตัดดาบ3เล่มออกมาดาบใดที่เขาป้องกันได้3ครั้งเขาจะเป็นแชมป์โดยธรรมชาติแต่ถังซานสงสารเหมยกงเจอกังวลว่าคนอื่นจะเผาแรงพลังชีวิตและยอมแพ้ทันที จักรพรรดิในอนาคตของจักรวรรดิเทียนโหยเผาแรงพลังชีวิตนั่นไม่ดีกว่าสำหรับจักรวรรดิภูตวิญญาณหรือว่าเหมยกงจือคนนี้เห็นได้ชัดว่าไม่สนใจเขาจุดประสงค์ของการสงสารของถังซานคืออะไร จักรพรรดิปีศาจไฟอมตะมีอารมณ์ดีอย่างเป็นธรรมชาติในเวลานี้โดยมีรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาได้พูดขึ้นว่า เอาละในการต่อสู้เพื่อชิงตำแหน่งจักรพรรดิครั้งนี้แชมป์คนสุดท้ายคือเหมยกงจือจากเผ่าพันธุ์ปีศาจนกยงแห่งเมืองเคอรีขอแสดงความยินดีด้วยในช่วงเวลานี้เองที่สายเลือดบนตัวของเหมยกงจือหายไปหมดสิ้นและผ้าคลุมหน้าของเธอก็ล่องลอยออกไปเช่นกัน เมื่อพลังแห่งชีวิตกำลังเผาไหม้และจุดไฟดาบเทพอสุราเผยให้เห็นรูปลักษณ์ที่ไม่มีใครเทียบได้ของเธอ เธอโค้งคำนับไปที่จักรพรรดิทั้งสองในอากาศและบินตรงไปยังตำแหน่งของตนโดยไม่มองไปที่ถังซานเลย หัวใจของถังซานขมขื่นตามแผนเดิมของเขาคือการเอาชนะเหมยกงจือและคว้าแชมป์จากนั้นด้วยความสำคัญสูงสุดในการชิงแชมป์ของจักรพรรดินั่นก็คือการหาคู่เขาจะเลือกเหมยกงจือโดยตรงด้วยวิธีนี้แม้ว่าเหมยกงจือจะไม่รู้ตัวตนของเขาก็ไม่มีอะไรที่เธอสามารถทำได้ และเขาจะไม่เปิดเผยเบาะแสใดๆที่จักรพรรดิค้นพบเขา หลังจากที่กลับบ้านและเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของเขาให้เธอเห็นปัญหาทั้งหมดจะได้รับการแก้ไขโดยธรรมชาติ แต่ตอนนี้เหมยคงจือได้รับชัยชนะและลำดับความสำคัญอยู่ในมือของเธอแล้วมันจะยุ่งยาก เธอเป็นเสมือนจักรพรรดิแล้ว หากเธอไม่เลือกมันก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้และเธอจะไม่เป็นที่พอใจของจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์และจักรพรรดิคนอื่นจะต้องตั้งคำถามถึงสายเลือดของเธออย่างแน่นอนจะมีปัญหาในอนาคตครั้งนี้การแข่งขันเพื่อหาคู่ก็จะไร้ผลยิ่งไปกว่านั้นเธอเป็นที่มาของการเริ่มต้นการต่อสู้ครั้งนี้และจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ ก็มีแนวโน้มที่จะขอให้เธอมีทางเลือกคนที่มีภูมิปัญญาและฉลาดเหมือนถังซานตอนนี้เขาไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไรถังซานคำนวณทุกอย่างและการแข่งขันก็ดำเนินไปและเสร็จสิ้นตามแผนของเขาแต่เขาไม่คาดคิดว่าสถานการณ์จะพลิกกลับในตอนสุดท้ายเช่นนี้แต่เขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องบินกลับไปสู่บัลลังก์ข้างๆเหมยกงเจอ จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์และจักรพรรดิทั้งหมดได้ออกมาจากห้องรับรองแล้วและจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์กล่าวด้วยรอยยิ้มว่าการต่อสู้เพื่อชิงตำแหน่งจักรพรรดิครั้งนี้สิ้นสุดลงอย่างเป็นทางการและข้าขอประกาศว่าผู้นำแห่งเมืองเคอรีเหมยกงเจอได้รับชัยชนะในการแข่งขันครั้งสุดท้ายได้รับสิทธิ์ในการสนับสนุนราชสำนักจินเหมียวหลินแห่งเผ่าพันธุ์ต้นไม้สีเงินสีทองได้รับคุณสมบัติที่ดีที่สุดเป็นอันดับที่2เพื่อชิงตำแหน่งจักรพรรดิและสู้อันโยแห่งเผ่าพันธุ์มังกรแสงได้รับสิทธิ์ในลำดับที่3หลานโม่เฉียนและหนิงเฉินเหนียนจากเผ่าพันธุ์แมมมอสสีทองได้รับเลือกให้เป็นผู้มีสิทธิ์ยกเว้นสู้อันโยที่มารายงานตัวต่อราชสำนักว่าเขาขอไปฝึกฝนชั่วคราวโปรดขอให้จักรพรรดิที่มีแนวโน้มจะเป็นจักรพรรดิและจักรพรรดิสำรองอีก5คนปีนขึ้นมาบนเนินรัฐสภา สู้อันโยเคยบอกกับถังซานมาก่อนว่าเขาจะฝึกฝนอย่างสันโดษทันทีรัศมีศักดิ์สิทธิ์ที่ถังซานทิ้งไว้ให้บนวิญญาณธาตุแสงนั้นสำคัญมากสำหรับเขาและการเข้าใจคุณลักษณะธาตุศักดิ์สิทธิ์เป็นแนวทางให้เขากลายเป็นจักรพรรดิในอนาคตดังนั้นเขาจึงได้รายงานไปยังราชสำนักเพื่อที่จะฝึกฝนอย่างสันโดษในครั้งแรกและยังสละโอกาสในการหาคู่และเลือกคู่ครองด้วย ถังซานหันศีรษะไปมองดูเหมยกงเจอแต่เหมยกงเจอกลับกระโดดขึ้นและบินไปทางภูเขาสภาราชสำนัก เขาทำได้เพียงรีบตามเหมยกงจือไป เจียงเฉินโจหนิงเฉินเหนียนและหลานโม่เฉียนบินขึ้นจากพื้นและบินมาที่ภูเขาราชสำนัก แม้ว่าทั้งสามคนจะไม่สามารถเป็นเสมือนจักรพรรดิได้ก็ตามแต่หากถังซานเหมยกงเจ๋อและสู้อันโหยไม่สามารถฝ่าด่านจักรพรรดิได้ในอนาคตหรือหากมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นพวกเขาก็สามารถชดเชยได้ตามลำดับนั่นคือเหตุผลว่าทำไมจึงมีผู้เข้าแข่งขัน6คนในรอบสุดท้ายขณะที่เขากำลังบินไปครึ่งทางขึ้นภูเขาของราชสำนักและมาถึงด้านหน้าของจักรพรรดิเมื่อเขามองไปที่สถานที่แข่งขันและราชสำนักเขาก็รู้สึกถึงภาพของภูเขาเล็กๆเหล่านั้นทันที ผู้ชมทุกคนต่างยืนขึ้นในเวลานี้ จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์ยิ้มและกล่าวว่า ขอแสดงความยินดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งเสมือนจักรพรรดิทั้งสองข้าหวังว่าจะได้เห็นพวกเจ้ากลายเป็นหนึ่งในพวกเราอย่างเป็นทางการเร็วๆนี้ ด้วยฐานะของเสมือนจักรพรรดิแม้แต่จักรพรรดิที่ปรากฏตัวอยู่ก็ยังไม่สูงส่งเหมือนเมื่อก่อนต่อหน้าถังซานและเหมยกงเจอพรสวรรค์ที่พวกเขาแสดงในการต่อสู้เพื่อชิงจักรพรรดิเป็นตัวแทนของความสำเร็จในอนาคต ทุกคนรู้ดีว่าเมื่อพวกเขากลายเป็นจักรพรรดิพวกเขาจะไม่ใช่จักรพรรดิธรรมดาอย่างแน่นอนเป็นเรื่องปกติมากที่พวกเขาจะเหนือกว่าพวกเขาจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิงเฟิงยืนอยู่ไกลออกไปแต่ในขณะนี้มีน้ำตาคลอเบ้าเขาคิดในตอนแรกว่าการได้เป็นจักรพรรดิเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจที่สุดในชีวิตของเขาแต่ในขณะเดียวกันก็เป็นสิ่งที่เขาเสียใจมากที่สุดเช่นกันแต่เขาไม่ได้คาดหวังว่าวันหนึ่งลูกสาวของเขาจะกลายเป็นเสมือนจักรพรรดิและเส้นทางสู่การเป็นจักรพรรดิในอนาคตจะเต็มไปด้วยความราบรื่นเส้นทางนี้ราบรื่นกว่าในอดีตมากลูกสาวของเขายังเด็กมากและเธอจะต้องสามารถกลายเป็นจักรพรรดิชั้นยอดในอนาคตได้อย่างแน่นอนซึ่งเกินความสำเร็จของเธอเองไปมากในขณะนี้เขามีความรู้สึกที่ปะปนกันในใจแล้ว จักรพรรดิปีศาจยิ่งใหญ่จิงเฟิงไม่กล้าที่จะแสดงสิ่งใดออกมาทว่าจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่พยัคฆ์ขาวก้าวไปข้างหน้าพร้อมกับเสียงหัวเราะอันดังและกอดหลานสาวของเขาอย่างแน่นเด็กดีเจ้าไม่เป็นไรใช่ไหมเจ้าสมควรที่จะเป็นหลานสาวของข้าข้าขอแสดงความยินดีกับเจ้าที่ได้เป็นแชมเปี้ยนสูงสุดท่านตาของเจ้าหวังว่าอนาคตของเจ้าจะเป็นจักรพรรดิอันดับหนึ่งของโลก จักรพรรดิอดไม่ได้ที่จะยิ้มแต่เมื่อนึกถึงรัศมีเมื่อดาบเทพอสุราของเหมยกงเจอระเบิดเป็นไฟใครจะกล้าพูดว่าเธอทำไม่ได้ในขณะนั้นจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์รู้สึกว่ามันเป็นพลังที่สามารถคุกคามชีวิตของเขาเองได้มันควบคุมโชคของตัวมันเองแต่ไม่มีพลังการต่อสู้เมื่อเผชิญหน้ากับศัตรูจริงๆมันสามารถใช้โชคเพื่อแทรกแซงคู่ต่อสู้ได้เท่านั้นเพื่อที่คู่ต่อสู้จะไม่สามารถโจมตีมันได้แต่เมื่อดาบเทพอสุราระเบิดเป็นลมหายใจอันทรงพลัง มันก็รู้สึกว่ามันดูเหมือนจะเป็นพลังที่โชคของมันเองไม่สามารถส่งผลกระทบได้ดังนั้นเมื่อมันมองไปที่เหมยกงเจอการแสดงออกของมันก็กลายเป็นใจดีอย่างมากเก็บอาการไว้บ้างเจ้าเฒ่าพยัคฆ์ขาวดูเจ้าสิ จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ไฟมาตะกล่าวด้วยความโกรธโดยคิดในใจว่านี่คือหลานสาวของข้าด้วยเช่นกันเธอยังมีสายเลือดของเผ่าพันธุ์นกฟีนิกซ์ไฟของเราด้วยแต่ทว่าในเวลานี้เขาต้องการที่จะจัดการกับจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิงเฟิงหากไอ้โง่คนนี้ไม่ละทิ้งภรรยาและลูกสาวของเขาตอนนี้เด็กผู้หญิงคนนี้ก็สมควรที่จะเป็นผู้สืบเชื้อสายนกฟีนิกซ์ไฟอย่างเต็มตัวของเธอแล้วทำไมต้องไปใช้ชื่อเผ่าพันธุ์ปีศาจนกยุงล่ะแต่ไม่ว่าพวกเขาจะพูดอะไรจักรพรรดิทั้งสามของเผ่าพันธุ์นกฟีนิกซ์ก็หนีไม่พ้นเหมยกงจือในฐานะแชมเปี้ยนของศึกชิงจักรพรรดิการจะได้เป็นจักรพรรดินั้นแทบจะเป็นเรื่องแน่นอนจักรพรรดิทุกคนต่างเข้ามาแสดงความยินดีและเหมยกงเจอก็ตอบรับอย่างสุภาพทีละคนเช่นกันจักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริงเข้ามาหาถังซานจ้องมองเขาอย่างพิศวงและพูดด้วยเสียงที่เปล่งออกมาว่าเจ้านี่เจ้าข้าจะบอกเจ้าว่าอะไรดีสำหรับเจ้าเจ้าจะเลือกใครในภายหลังเผ่าพันธุ์ของข้าเจียงเฉินโจเขาได้บอกเจ้าแล้วหรือยังใบหน้าของถังซานขมขื่นเขาสูญเสียสิทธิ์ในการเลือกตัวเลือกที่ดีที่สุดเขาอยู่ในอารมณ์ที่วุ่นวายมากตอนนี้จักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริงเข้ามาทักทายโดยตรงและเขาไม่สามารถเลือกเหมยกงจือได้นี่เป็นปัญหาใหญ่จริงๆจักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริงเจ้าไม่มีสิทธิ์แสดงความลำเอียงในขณะนี้เสียงที่เย็นชาดังขึ้นแต่เป็นจักรพรรดิตี้หยินที่เข้ามาคว้าแขนของเขาและลากเขาออกไป การกระทำของจักรพรรดิทั้งสองพระองค์ย่อมส่งผลต่อสายตาของจักรพรรดิคนอื่นๆด้วยและจักรพรรดิมากกว่าหนึ่งคนก็ยิ้มให้กับถังซาน แม้ว่าในที่สุดแล้วถังซานจะไม่ได้แชมป์แต่ในใจของจักรพรรดิเขากลับมีความสำคัญมากกว่าเหมยกงจือเสียอีก ในไม่ช้าเผ่าพันธุ์ต้นไม้สีเงินสีทองจะกลายเป็นเผ่าพันธุ์ที่เป็นกลาง มีฐานะที่แยกตัวออกมานอกจากนี้พรสวรรค์ที่เขาแสดงออกมาแล้วเขายังเป็นลูกหลานของบรรพบุรุษต้นไม้และเขายังได้รับมรดกการลอกเลียนแบบของจักรพรรดิปีศาจคิตตันพร้อมกับมังกรดุร้ายที่ทรงพลังอย่างมากที่คอยติดตามเขา เขามีความเข้าใจในคุณลักษณะธาตุศักดิ์สิทธิ์และวิธีผสานการเกิดและการตาย หากจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวกล่าวว่าเหมยกงเจอจะกลายเป็นจักรพรรดิที่แข็งแกร่งที่สุดในอนาคตก็เป็นเรื่องตลกพรสวรรค์และลักษณะทางเชื้อชาติในปัจจุบันของถังซานได้เปิดเผยความสามารถของผู้นำราชสำนักในอนาคตไปแล้ว คุณลักษณะพลังชีวิตที่เขาควบคุมนั้นไม่ด้อยไปกว่าโชคทางอากาศของจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ และความแข็งแกร่งของเขาเองก็ยอดเยี่ยมยิ่งกว่าจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ซึ่งมีอายุ 2,000 ปีแล้วในอนาคตเมื่อจักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์ได้ตายลง ใครเหมาะสมที่สุดที่จะดูแลราชสำนัก และเผ่าพันธุ์ปีศาจครอบครองตำแหน่งนี้มาหลายปีแล้วและเผ่าพันธุ์ผู้วิญญาณก็ปรารถนามาโดยตลอด หากถังซานแข็งแกร่งเพียงพอในอนาคต เมื่อเขาต่อสู้เพื่อตำแหน่งนี้ เขาจะได้รับการสนับสนุนจากจักรพรรดิทั้งหมดของจักรพรรดิภูตวิญญาณอย่างแน่นอนนั่นคือเหตุผลที่จักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริง หนึ่งในเหตุผลที่จักรพรรดิขอให้เจียงเฉินโจพูดคุยกับถังซาน ฉะนั้นผู้ใดที่ได้แต่งงานกับผู้ที่ดีเลิศเช่นนี้ จะเกิดประโยชน์มหาศาลแก่เผ่าพันธุ์ของเขาในอนาคต แต่ในเวลานี้ จักรพรรดิภูตวิญญาณทั้งสองคือจักรพรรดิเทียนหยางเทียนจิงและจักรพรรดิตี้หยินอยู่เคียงข้างเขาส่วนจักรพรรดิคนอื่นๆก็ไม่เก่งเรื่องการแสดงอะไร แต่พวกเขาทั้งหมดก็มองไปที่ถังซานด้วยสายตาที่กระตือรือร้นมาก ใครไม่อยากจะกินขนมที่อร่อยเช่นนี้บ้าง จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์ยิ้มและกล่าวว่าเอาละการต่อสู้เพื่อยึดครองตำแหน่งจักรพรรดิสิ้นสุดลงแล้ว ดังนั้นเรากำลังจะเริ่มกิจกรรมสำคัญอีกครั้งของการแข่งขันครั้งนี้ เสมือนจักรพรรดิและจักรพรรดิสำรองทั้งหมดเป็นผู้นำของคนรุ่นใหม่ ในอนาคตผู้สืบทอดของเรา ลูกหลานของเราจะมีความสำคัญมากเช่นกันต่อไป ข้าหวังว่าพวกเจ้าจะเลือกสิ่งของที่พวกเจ้าชื่นชอบได้ สำหรับเสมือนจักรพรรดิทั้งสอง ข้าอยากจะพูดสิ่งหนึ่ง แม้ว่าฐานการฝึกฝนปัจจุบันของพวกเจ้าจะสูงมากแล้ว แต่ในอนาคตหากพวกเจ้าต้องการเป็นจักรพรรดิยังมีหนทางอีกยาวไกล และการทะลุทะลวงจักรพรรดินั้นอันตรายอย่างยิ่ง เจ้าควรจะระมัดระวังเป็นพิเศษในการเลือกคู่ครอง คู่ครองที่ดีจะมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่ง ในการที่เจ้าจะเป็นจักรพรรดิตัวอย่างเช่น หากคู่ครองของเจ้าเป็นจิ้งจอกสวรรค์แปดหางของเผ่าพันธุ์เรา โชคของพวกเขาจะมาพร้อมกับเจ้า เมื่อเจ้าข้ามผ่านภัยพิบัติของจักรพรรดิลดความยากในการข้ามผ่านภัยพิบัติอย่างน้อย 30% และเจ้าเกือบจะแน่นอนว่าจะสามารถเป็นจักรพรรดิได้ พวกเขามีความสามารถที่จะระดมโชคของเผ่าพันธุ์ของเราได้แล้ว เผ่าพันธุ์จิ้งจอกสวรรค์ของเราฝึกฝนได้ยากมากและตอนนี้มีจิ้งจอกสวรรค์แปดหางเพียง4คนเท่านั้น น่าเสียดายที่พวกเขาทั้งหมดเป็นผู้หญิง จินเหมียวหลิน ถ้าเจ้าต้องการข้าก็สามารถมอบจิ้งจอกสวรรค์แปดหาง4ตัวจากเผ่าพันธุ์ของข้าให้เจ้าได้ แต่งงานกับเจ้า และแม้ว่าเจ้าจะมีความสามารถ แต่ความสามารถของเจ้าก็ซับซ้อนเกินไป มันจะยากเมื่อเจ้าอยู่ในภัยพิบัติสายฟ้า ด้วยความช่วยเหลือของจิ้งจอกแปดหาง4ตัวเจ้าจะสามารถเป็นจักรพรรดิได้อย่างแน่นอน จักรพรรดิทุกคนโปรดยกโทษให้ข้าด้วย ข้าไม่ได้แนะนำสิ่งนี้เพราะความเห็นแก่ตัว แต่พวกท่านทุกคนควรจะเข้าใจถึงความสำคัญของเสมือนจักรพรรดิจินเหมียวหลินสำหรับพวกเรา และแม้แต่พวกเราที่อยู่ราชสำนักแห่งนี้ทั้งหมดข้าคำนวณโดยโชค หากเผ่าพันธุ์ต้นไม้สีเงินสีทองเป็นจักรพรรดิชีวิตภายใต้การควบคุมของเขาพลังอย่างน้อย ก็ช่วยให้พวกเราแต่ละคนมีชีวิตยืนยาวขึ้น 500 ปี
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ